อาจารย์เบียร์รูปของศีลห้ามันเป็นรูปปลาหมึกจริงไหมอ่ะ
อะไรนะ
รูปของศีลห้ามันเป็นปลาหมึกจริงไหมอ่ะ
รูปเหรอ
รูปของศีลห้า
รูปของศีลห้า เป็นแบบปลาหมึกเหรอ คือยังไงไม่เข้าใจอ่ะ
อาจารย์หนูสอนมาว่ารูปอาจารย์ก็ว่ารูปศีลศีลห้าคือวาดรูปปลาหมึกมีหนวดห้าหนวดแล้วก็มี
อ๋อ ครูโรงเรียนไหนวะเนี่ยต้องด่าครูเนี่ย จนเด็กเข้าใจว่าศีลรูปแบบของศีลห้าคือปลาหมึกเนี่ย คือเขาทำให้เราเข้าใจเฉยๆว่าเออเป็นรูปการ์ตูนน่ารักน่ารักอะไรประมาณนี้แล้วก็มีหนวดยืดออกมาห้าหนวดก็เลยใส่ศีลข้อหนึ่งข้อสองข้อสามข้อสี่ข้อห้าตามหนวดปลาหมึกแค่นั้นเองแต่ศีลห้าไม่ได้มีรูปแบบเป็นปลาหมึก นี่แหละที่อาจารย์กลัวเด็กเขาก็อย่างนี้แหละ ไม่รู้จะตอบมันยังไงอะนะ
สาธุครับ
จ้าสาธุ
เดี๋ยวทางนู้นก่อนทางนู้นก่อนเดี๋ยวทางนู้นก่อนนะทางนู้นก่อน เดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึงนะครับ เอาใครก่อน
อ่ะมา
นี่ครับ
สวัสดีครับอาจารย์
จ้า
ผมมีคำถามเกี่ยวกับ อ่าอยากจะขอเป็นคำแนะนำของอาจารย์มากกว่าครับ คือตอนนี้ผมทำช่อง TikTok อยู่ อยากเป็นหนึ่งในกำลังที่ช่วยเผยแพร่พระพุทธศาสนา เผยแพร่ธรรมะนะครับ อยากจะอยากจะถามอาจารย์ว่าอาจารย์มีคำแนะนำในการศึกษาพระธรรมอย่างไรบ้างไหมครับ และการที่จะเผยแผ่พระธรรมเนี่ยอาจารย์มี ข้อแนะนำอะไรบ้างครับ
ข้อแนะนำก็ศึกษา ศึกษาให้มากศึกษาให้เยอะก็อ่านจากตำรับตำราอ่านจากพระไตรปิฎกแล้วก็เริ่มต้นในการลงมือปฏิบัติบวกกับการศึกษาจากพ่อแม่ครูบาอาจารย์ก็ได้คนที่เขามีความรู้พูดง่ายๆอาจารย์อาจารย์ก็คือพระภิกษุสงฆ์ก็ได้ใครก็ได้ที่ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบแล้วเราก็ศึกษาเรียนรู้แล้วก็เอามาเผยแผ่ได้ แต่คำถามคือการศึกษาของเราเรามั่นใจไหมว่าเราจะสามารถเผยแผ่ได้มันก็มีเหมือนคนหนึ่งอ่ะ ศึกษาแล้วก็เผยแผ่จะโดนฟ้องกันนะ ไม่ใช่อาจารย์นะอีกคนหนึ่งนะ ที่โดนฟ้องเนี่ยมันเคยมาที่นี่ด้วยนะมันเคยโดนมามาที่นี่ด้วยล่าสุดก็เห็นว่าจะมีไปขอขมากันที่ กองทัพธรรมอะไรกันนะที่เขาไปฟ้องไปร้องอะไรกันแล้วก็อาจารย์ก็ส่งพานขมาไปให้มันอ่ะอาจารย์ก็ส่งไปให้บอกอ่ะเดี๋ยวอาจารย์ออกพานออกพานขมาให้สวยๆเลยส่งไปขอขมาเขาที่มีปัญหาอะไรหมิ่นประมาทกันเนี่ย เพราะว่าสุดท้ายแล้วถ้าเราไม่มีสติสัมปชัญญะไม่สำรวมระวังเราจะไปหมิ่นประมาทคนอื่นโดยที่ไม่รู้ตัว เพราะเราไม่มีความรู้มากเพียงพออย่างนี้เพราะนั้นการศึกษาหลักธรรมก็ต้องศึกษาให้รอบคอบดูคนที่สอนธรรมะก่อนหน้าก่อนหน้าเราเป็นแบบอย่างว่าเราควรพูดไม่ควรพูดอะไร อย่างเงี้ยพูดจนโดนฟ้องก็มีมันฟ้องได้นะประเด็น มันมันมีหลายอย่างหลายประเด็นมากแล้วก็พูดอย่างอาจารย์อย่างนี้ก็โดน ไม่ใช่ไม่โดนแต่จะรอดเพราะว่ามีกัลยาณมิตรดี กัลยาณมิตรดีหมายถึงว่าหมอเสงก็ช่วยช่วยไปไม่ใช่ไปคุยไปไปไปดูสำนวนไปดูอะไรอย่างเงี้ยแต่สุดท้ายแล้วเขาก็บอกไปแล้วว่าไม่มีปัญหาอะไรเพราะว่าอาจารย์ไม่ได้หมิ่นประมาทเป็นการแสดงความเห็นโดยสุจริตใจ แล้วอะไรแต่ละอย่างสี่คดีที่อาจารย์โดนอย่างที่อาจารย์เล่าให้ฟังว่าอาจารย์ก็ผ่านหมดเลยไม่มีใครรับอะไรเลยทิ้งหมดละหมดเขาก็เลยดิ้นกันอย่างทีนี้เพราะว่าไม่มีใครสามารถที่จะเอากฎหมายว่าจะมาอุดปากอาจารย์ได้ก็เลยดิ้นชักชักงอจะเป็นจะตายเป็นปลาหมึกแบบเมื่อกี้ที่เด็กบอกศีลห้า มันพันตัวเองตายไปแล้วตอนเนี้ยนะเออทำอะไรไม่ได้สุดท้ายก็ไปไปตามนั้นนะนะเราก็ต้องศึกษาให้มากแล้วก็มองเห็นโทษเยอะๆว่าเราอยากเป็นหนึ่งในกำลังในการเผยแผ่พระศาสนาเป็นเรื่องดีแต่เราอย่าลืมว่าหนึ่งในกำลังของการเผยแผ่พระศาสนาหนึ่งในนั้นคือการปฏิบัติตามธรรมสมควรแก่ธรรม เมื่อเราปฏิบัติดีได้แล้วคนอื่นมองเห็นว่าเราปฏิบัติได้เขาจึงมาสอบถามแก่เราว่าเฮ้ยทำไมเราถึงเปลี่ยนแปลงไปได้มากขนาดนี้เราจึงนำธรรมะที่เราปฏิบัติดีแล้วเปลี่ยนแปลงตัวนี้แล้วนั้นบอกสอนแก่เขา เพราะเขาก็เลยเอาเราเป็นตัวแบบแบบอย่างเนี่ยเรียกว่าหนึ่งในรัตนะห้า อย่าไปเข้าใจว่ารัตนะห้าเนี่ยคือบุคคลที่ประกาศคำสอนพระพุทธเจ้าเนี่ยคือประกาศปากเพียงอย่างเดียวนะประกาศด้วยกายกรรมวจีกรรมมโนกรรมสุจริตนี่ก็เรียกว่าประกาศเหมือนกันคือทำให้เห็นเลยนี่ก็เรียกว่าการประกาศเป็นการประกาศพระศาสนานะการประกาศพระศาสนาบางคนมันไม่ได้หมายความว่าจะมีอินทรีย์บารมีทำเหตุปัจจัยมาเหมือนกันในการพูดในการสอนแต่บางคนก็ทำเหตุปัจจัยมาในการแสดงด้วย พฤติกรรมการใช้ชีวิตของตัวเองอย่างสุจริตให้คนเห็นไปเลยก็เป็นรัตนะเหมือนกันเหมือนกันเลยไม่ได้ต่างกัน เพราะฉะนั้นสุดท้ายแล้วแม้แต่ผู้ประกาศสอนนี้ก็ต้องปฏิบัติตามธรรมสมควรแก่ธรรมแม้แต่ผู้ที่จะไม่ได้ประกาศสอนแต่ต้องการใช้ตัวเองเป็นตัวสักขีพยานก็ต้องปฏิบัติตามธรรมสมควรแก่ธรรม เพราะฉะนั้นสุดท้ายแล้วสองคนจะเหมือนกัน เจตนาเดียวกันคือเจตนาในการรักษาพระสัทธรรม แต่อยู่ที่สุดท้ายแล้วจะยังประโยชน์ให้เกิดขึ้นกับพระศาสนาแค่ไหนก็ตามก็ต้องกลับมายังประโยชน์ให้เกิดขึ้นกับตนเองก่อน เมื่อยังประโยชน์ให้เกิดขึ้นกับตัวเองก่อนถึงพร้อมแล้วจึงสามารถยังประโยชน์ให้เกิดขึ้นกับบุคคลอื่นได้ มันไม่ใช่ทุกคนนะที่จะสอนธรรมะแล้วจะมีคนมาแบบนี้ นั่งเต็มไปหมดอย่างเงี้ยอินทรีย์แต่ละคนไม่เหมือนกัน วันหนึ่งอาจารย์เคยมีคนเยอะขนาดนี้วันหน้าคนอาจจะน้อยกว่านี้ก็ได้ตามเหตุปัจจัย แล้วมันน้อยมากที่จะมีคนมารวมตัวกันในฐานะอย่างอาจารย์เป็นฆราวาสอย่างเงี้ย มันเป็นเหมือนที่หลวงตาสินทรัพย์พูดอ่ะมันเป็นโภคทรัพย์ของแต่ละคนที่ทำมาไม่เหมือนกันอาจารย์ก็มีโภคทรัพย์ของตัวเองเราก็มีโภคทรัพย์ของเราแต่ละคนมันจะมาทดแทนกันไม่ได้เพราะฉะนั้นถ้าอยากจะเผยแผ่ธรรมะก็อยากมีคนฟังเยอะๆอันนี้เลียนแบบไม่ได้แล้วมันแล้วแต่อินทรีย์มันไม่ใช่เพราะคนที่มาทุกวันนี้ไม่ใช่เพราะอาจารย์เก่งนะไม่ใช่แต่เพราะพวกเนี้ยทำกรรมวิบากกรรมกับอาจารย์มา แค่นั้นเลย ถ้าไม่มีวิบากกรรมร่วมกันมามันไม่มีทางเจอกันถูกต้องมากเราเจอกันได้ก็เพราะกรรม กรรมคือการกระทำมันเจอกันนะมันคาดกันมันเข้ากันได้ ไม่งั้นพวกเราจะโดนด่าว่าเป็นด้อมทุยเหรอแต่ว่าเขาด่าพวกเราว่าเป็นควายถูกต้องไหม อย่างเงี้ย แต่ก็จนมีคนไปทำเสื้ออีด้อมทุยขึ้นมาเนี่ยไอไปทำเสื้อด้อมทุยจนเขาจะฟ้องเนี่ยเขาบอกเขาจะคิดค่าลิขสิทธิ์อย่างเงี้ยแต่ขอโทษด้วยลิขสิทธิ์นั้นเป็นของอาจารย์เรียบร้อยแล้ว เออ เพราะฉะนั้นใครจดก่อนได้เปรียบ เออมันไม่ได้เกี่ยวกับคำพูดว่าใครทำก่อนทำหลังแต่กูจดก่อน แค่นั้นเลยอาจารย์ไม่ได้จดเพื่อแสวงหาผลประโยชน์หรือไปเที่ยวฟ้องร้องใคร อาจารย์จดเพื่อป้องกันคนฟ้องร้องเรา เพราะมันมีคนเอาโลโก้อะไรด้อมทุยอะไรเนี่ยไปทำเสื้อสกรีนเพื่อตัวเองหรือแสวงหาผลประโยชน์เพื่อ เลี้ยงดูชีวิตเขาอ่ะแต่กลับจะมีบางคนไปฟ้องร้องอย่างเงี้ย มันจะขู่หรือไม่ขู่ไม่รู้อ่ะแต่มันดูไม่ไม่เป็นผู้ใหญ่อ่ะ มันดูไม่เป็นผู้ใหญ่เลยอ่ะเสื้ออาจารย์โลโก้คนตื่นธรรมอาจารย์จดลิขสิทธิ์ถูกต้องตามกฎหมาย คนเนี่ยเอาเสื้ออาจารย์ไปก๊อปปี้ในนี้ใส่เสื้อตอนเต็มเลย แต่ทำไมอาจารย์ไม่เคยคิดจะฟ้องร้องใคร ถ้าอาจารย์คิดฟ้องร้องใครเพื่อผลประโยชน์ของตัวเองอาจารย์ไม่ใช่คนปฏิบัติธรรม แสดงว่าไม่เชื่อคำสอนพระพุทธเจ้ามันต้องรู้จักแบ่งปันสิต้องรู้จักให้ อาจารย์จึงไม่เคยฟ้องร้องลิขสิทธิ์ใครเลยใครทำทรัพย์ไงวันหนึ่งเขาก็ต้องรับวิบากของเขาที่วันหนึ่งเขาไปมีแบรนด์ของตัวเองก็อาจจะโดนฉ้อโกง แต่อาจารย์ไม่เคยฟ้องร้องใครใครจะเอาไปทำอะไรยอดขายพวกนี้เยอะกว่าใจนะแต่จะไม่เคยฟ้องร้องเลยแม้จะมีผลกระทบต่อการขายเสื้อของอาจารย์นะเพราะมันซื้อเสื้อปลอมไปแล้วเสื้อปลอมมันถูกกว่าของจริงนี่ของปลอมมันจะถูกกว่าของจริงเสมออะแล้วพวกเราก็นิยมชมชอบของปลอมเพราะมันราคาถูกเข้าใจได้ แต่อาจารย์คิดจะไปสนใจอะไรไหมไม่ขายได้แค่ไหนก็เอาแค่นั้น รู้จักแบ่งปันให้เขาทำมาหากินบ้างไม่ใช่ไปตัดช่องทางในการทำมาหากินเขาในเมื่อเราเป็นคนประดิษฐ์คำขึ้นมา แล้วเราบอกว่าเราประดิษฐ์คำคำนี้ขึ้นมาแล้วมันเป็นไวรัล คนเอาไปทำประโยชน์ได้ตั้งเยอะทำไมไม่แบ่งปันเขาควรจะดีจะได้ซ้ำว่าโหปัญญาเราเก่งกาจฉกาจฉกรรจ์ขนาดนี้เราสามารถสร้างรายได้คนในประเทศตั้งมากมายอ่ะที่อยู่ในกลุ่มด้อมทุยเนี่ยทำให้เขามีเงินมีทองไปเลี้ยงดูลูกเต้าเหล่ากอเขาโหอันนี้มันเป็นการจาคะชั้นเลิศเลยนะถ้าเราสามารถสละได้ เจตจำนงเดียวที่อาจารย์จดลิขสิทธิ์ตัวนี้เพราะอะไรอาจารย์เสียเงินนะ สามพันหกพันนะประมาณเนี้ยแล้วแต่จะจดกี่ตัวนะแล้วเวลาจดเสร็จปุ๊บอะมันเสียตังค์อาจารย์ยอมเสียตังค์เพราะลูกศิษย์เอาไปทำเสื้อเรียบร้อยแล้ว แล้วอาจารย์ลูกศิษย์อาจารย์ก็ไม่รู้นะว่าอาจารย์เนี่ยไปจดไว้เรียบร้อยแล้วอาจารย์เนี่ยทำหลังบ้านหมดเลยจนรอให้จดเสร็จก่อนแล้วค่อยพูด เพราะไม่งั้นเดี๋ยวมันไปชิ่งจดก่อนเนี่ยประเด็นก็เลยต้องรีบจดก่อนเพื่ออะไรป้องกันการฟ้องร้องแค่นั้นเลย เพราะฉะนั้นเราก็ต้องตรวจสอบตัวเองให้ดีว่าก่อนเราจะสอนอะไรใครต่อให้เรามีความรู้เก่งกาจฉกาจฉกรรจ์แค่ไหนก็ตามต่อให้ตอบในพระไตรปิฎกได้ร้อยเปอร์เซ็นต์แต่ปฏิบัติธรรมไม่ได้มีความเมตตาสงสารต่อสัตว์โลกไม่ได้ไม่เรียกว่าผู้ปฏิบัติธรรมรู้มากแค่ไหนก็ตามแต่ยังทำลายทำร้ายคนอื่นไม่เรียกว่าผู้ปฏิบัติธรรม เพราะฉะนั้นคนปฏิบัติธรรมต้องสละออกไม่ใช่ขวนขวายเก็บเข้ามาทำไมอาจารย์ถึงไม่เคยคิดจะฟ้องร้องใครทั้งๆที่แต่ละคนเนี่ยด่าอาจารย์เกลียดอาจารย์แล้วอาจารย์ไปแขวนอย่างชัดเจนทนายเนี่ยบอกอาจารย์เลยฟ้องได้เลยคุณเจมส์เนี่ยบอกอาจารย์อาจารย์อยากฟ้องใครจิ้มมาเลยนี่ยุยงกูด้วยนะ ไม่ธรรมดานะชี้ทุกอย่างแต่เขาเห็นประโยชน์ว่าเออมันควรจัดการบ้างนะอาจารย์คนนั้นคนนี้มันควรต้องทำบ้างไม่งั้นมันก็ไม่หยุด อาจารย์บอกว่าจะไม่ฟ้องใครแม้แต่คนที่ฟ้องอาจารย์เรื่องหนึ่งสองอ่ะ ตำรวจเนี่ยบอกอาจารย์เลยคุณเจมาบอกอาจารย์ว่าอาจารย์เนี่ยตำรวจบอกเลยว่าอาจารย์จะฟ้องกลับไหมเพราะเขาไม่ได้ร้องทุกข์กล่าวโทษเขาแจ้งความอาจารย์เลยเป็นเหมือนการกลั่นแกล้งอาจารย์แจ้งความกลับได้เลยนะ เพราะฉะนั้นเนี่ยอาจารย์บอกว่าไม่ทำหรอกมันคงเป็นเจตนาเขาคงไม่รู้เขาคงไม่เข้าใจก็ปล่อยเขาไปเพราะฉะนั้นก่อนเราจะทำอะไรจะสอนอะไรใครตัวเราเองต้องทำให้ได้ก่อนถ้าเราตัวเราเองเราทำไม่ได้ไปสอนคนอื่นมันไม่มีน้ำหนักพอทำไมอาจารย์ถึงมีคนติดตามมากมายมหาศาลขนาดนี้เพราะอาจารย์มีน้ำหนักจากการปฏิบัติของตัวเองมากพอและอาจารย์ไม่ได้โกหกตอแหลสิ่งที่อาจารย์พูดว่าทำได้คือทำได้จริงๆถ้าทำไม่ได้จริงอาจารย์คงไม่สามารถเอาพวกเรามาได้มากขนาดนี้หรือพวกเราโดนหลอกมาล่ะ ใช่หรือเปล่าหรืออาจารย์หลอกเราสำเร็จก็แสดงว่าอาจารย์นี่โคตรเก่งระดับประเทศเพราะสามารถหลอกคนแต่ละคนในบริโภคก็นั่งอยู่หมอเสงก็นั่งอยู่ อะไรนะดอกบัวคู่ก็นั่งอยู่สารพัดคนเนี่ยดารงดาราก็นั่งอยู่นักธุรกิจกิจกรกิจการมูลนิธิพุทธโคก็แต่ละคนเนี่ยรวยทั้งนั้นมีเงินมีทองทั้งนั้นจบการศึกษาระดับสูงๆทั้งนั้นทำไมเขาถึงโดนหลอกง่ายขนาดนั้นเลยเหรอ มันไม่ง่ายนะพวกเราแม้เราไม่ได้เป็นเจ้าของกิจการเราคิดว่าตัวเราเองจะโดนหลอกง่ายขนาดนั้นเลยเหรอก็คงไม่แต่เพราะอาจารย์ไม่ได้ปัญญาอ่อนเพ้อเจ้อไร้สาระอาจารย์ไม่ได้เป็นเทพเทวามานั่งโดนบันดาลให้พวกเราได้ถูกหวยรวยเบอร์ไม่ใช่ดังนั้นการสอนดีเลยอนุโมทนาแต่เริ่มต้นทำที่ตัวเองก่อนเนาะเออสาธุ
สาธุครับอาจารย์ขอบขอบคุณมากครับ
สาธุสาธุสาธุ